ในข้อยี่สิบหกนะครับเขาบอกว่า ส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น เนี่ย แบ่งสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะครับออกเป็นสองส่วนอ่าโอเคเราก็เห็นชัดละ เนี่ยส่วนหนึ่ง แล้วนี่ก็อีกส่วนหนึ่ง โดยพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม บี ดี เอ็ม เอ็น ส่วนนี้นะครับ บี ดี เอ็ม เอ็น ตรงนี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสี่เหลี่ยมใหญ่ เอ บี ซี ดี นะ พื้นที่อยู่ตรงนี้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ งั้นพื้นที่ก็ต้องอยู่ตรงนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ โดย เอ เอ็น เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ A ถึง N เท่ากับ ยี่สิบ ยี่สิบ เมตรนะ เอ ซี เท่ากับ สิบ เมตร ซี เอ็ม เท่ากับ สิบ เมตร อยากรู้ความยาว บี เอ็น ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค เอ่อ ตอนนี้เนี่ย ครูขอถือว่าสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วกันนะครับ เติมคำว่าผืนผ้าเข้าไปเนาะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ต้องคิดจากกว้างคูณยาว ด้านกว้างก็คือ เอ ซี เท่ากับ สิบ แต่ด้านยาวเนี่ยยังไม่รู้เลย นะครับงั้นครูสมมุติให้ความยาวเป็น x ไปแล้วกันครับ นั้นสมมุติ ให้ ด้านยาว เท่ากับ x เมตร นะก็คือ เอ บี เท่ากับ ซี ดี เท่ากับ x เมตรนะ ดังนั้นเด็กๆลองตอบครูสิครับ เอ็ม ดี เนี่ย ควรเป็นเท่าไหร่ เอ็ม ดี ควรเป็นเท่าไหร่
X ลบสิบครับ
แล้วก็ บี เอ็น อ่ะควรเป็นเท่าไหร่
X ลบยี่สิบครับ
x ลบยี่สิบ อ่ะ ถ้าเรามาสังเกตสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับด้านคู่ขนานรู้หมดเลย สูงก็รู้งั้นคำนวณพื้นที่เป็นตัวเลขได้เลย โอเคป่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู A C M N เศษหนึ่งส่วนสอง คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ก็คือ เอ เอ็น บวกกับ ซี เอ็ม คูณความสูงก็คือ เอ ซี นะเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณสูง เอ เอ็น ยี่สิบ ซี เอ็ม สิบ เอ ซี สิบ หนึ่งส่วนสองคูณสามสิบคูณสิบ ก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร ซึ่งพื้นที่ของมันเนี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี ใช่ไหม อืม งั้นเราก็เอามาเทียบได้แล้วครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องหนึ่งร้อยห้าสิบหารด้วยหกสิบ พื้นที่ของเจ้าเอ่อ เจ้าสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ นะ บี ดี เอ็ม เอ็น นะครับ มันเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเท่านี้นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอา สี่สิบ คูณเข้าไป นะ ตัดกัน ยี่สิบ ตัดได้สอง ยี่สิบ ตัดได้สาม สามไปตัดได้ห้าสิบ ห้าสิบคูณสองก็หนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยตารางเมตร เพราะฉะนั้นเจ้าพื้นที่ ของสี่เหลี่ยมสีเขียวนะครับ พื้นที่ บี ดี เอ็ม เอ็น คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เท่ากับร้อยตารางเมตร มันก็เป็นคางหมูเหมือนกัน ดังนั้นก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลบวกด้านคู่ขนานคือ เอ็น ดี อ่า บี เอ็น นะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี นะ แล้วก็คูณความสูง ก็คือ บี ดี นะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน คูณความสูง ตรงนี้ก็คือความสูงของมันนะ ตอนนี้ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยตารางเมตร ตรงนี้ x ลบสิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ x ลบยี่สิบ เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วย bn คือ x ลบยี่สิบ บวก md คือ x ลบสิบ คูณกับ bd คือสิบ เราได้ร้อย หนึ่งส่วนสองคูณสิบมันได้ห้า แล้วก็ในวงเล็บ x บวก x ก็เป็น สอง x ลบยี่สิบบวกกับลบสิบก็เป็นลบสามสิบ เอาแค่นี้ก่อนครับ เด็กๆงงตรงไหนเปล่า
ไม่งงครับ
อ่างั้นครูย้ายห้าไปหารนะครับ สอง x จึงเป็นยี่สิบบวกสามสิบเป็นห้าสิบ x เดียวห้าสิบหารด้วยสอง ก็จะได้ยี่สิบห้า ดังนั้นแสดงว่าความยาว เท่ากับ x เท่ากับยี่สิบห้าเมตร โจทย์ถามความยาวของ เอ่อ บี เอ็น นั่นคือ x ลบยี่สิบนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นคำตอบ ช่วงนี้ก่อนเดี๋ยวเผื่อใครโน้ตช่วงนี้ไม่ทัน มีใครกำลังโน้ตช่วงนี้อยู่บอกครูกันแล้ว ไม่มีนะ